นะคะ
อันนี้ทำอะไรคะ
กัวซาน่าค่ะกัวซารูปหัวใจนะคะ จะช่วยลดริ้วรอย ส่วนส่วนหน้าผากตรงกลางนะคะ มีริ้วรอยบริเวณช่วงหัวคิ้วค่ะ รีดขึ้นมานะคะ ดันขึ้นมาเลยค่ะ ดันเสร็จแล้วเราก็รีดไล่น้ำเหลืองลงไป
ฟินมากเลยค่ะ เพลินเลย
รีดไล่น้ำเหลือง
ฟินเลย
กดจุดหัวคิ้วลากขึ้นค่ะ แล้วก็รีดไล่น้ำเหลืองลงมาค่ะ สบายหน้านะคะ
สบายง่วงเลยค่ะ
ร่องกงร่องแก้มใต้ตาค่ะเก็บ ใต้ตา รีดไล่น้ำเหลืองลงมาค่ะ เรียบร้อย